สวัสดีครับกับ LINE Rangers เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้าย ของ INFINITOWER แล้วนะครับ ที่เหลือก็ ไป ลุยกันเองแล้วกัน ตัวใครตัวมัน อ่า คือที่เคยแนะนำว่าให้ใส่ตัวเล็กๆใช่ไหมคือไม่ไม่ใส่ก็ได้ บางคนก็ทีมเดียวด้วย ได้ด้วยใช่ไหม ก็ต้องไปดูทีมเขาก่อนว่าทีมเขาขนาดไหน คือที่พี่ไม่แน่ใจอย่างหนึ่งก็คือ พอเลเวลแบบ up จนเป็นสองร้อย สี่สิบแล้วอะ cooldown มันจะลดลงไปอีกหรือเปล่าหรือว่าแค่ตอนนี้ก็คือลดเต็มที่แล้ว คือถ้าสองร้อยสี่สิบแล้ว cooldown ลดไปอีกก็ เขาก็คงจะผ่าน <laughs> ได้ง่ายกว่าเราเขาคงจะทีมเดียวได้ อ่ะ เซตผมประมาณนี้ ช็อกเกอร์สองทีมช่วยได้นะ เลือดเด้งสำคัญ สองฝั่งนี้ใช่ไหม buff อันนี้ก็มี อีกตัวผมใช้ธนูใช้ใช้ไปก่อนมันอยู่ยืนไกลและและค่อนข้างช้า บางทีมันจะหย่อนติดไว้นิดนึงอ่ะ หรือไม่ต้องใส่ตัวเล็กๆก็ได้ แต่ต้องเผื่อแร่ไว้บ้างในบางจังหวะ เพราะมันมีอยู่แล้วตัวแหลมมาเร็วๆอ่ะ ก็ทำใจไว้แล้วกันถ้าโดน และแต่ละรอบมันค่อนข้างจะสุ่มนะครับก็คือ มันไม่ได้ปล่อยเหมือนเดิมมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเลนปล่อยบางทีบางเลนก็มาเยอะบางเลนก็มาน้อย พอถ้าเราตายปุ๊บสู้ใหม่มันก็จะเปลี่ยนอีก เออนะทำใจไว้ด้วย อ่ะแนะนำด่านไหนก่อนดีสี่สิบเลยแล้วกัน ด่านบอสใช่ไหม ขี้เกียจอะขนนกหมดพอดีไงก็เลยเออพอก่อนไม่เหนื่อย สี่สิบด่านบอส ก็คงมีหลายๆคนใบ้ใบ้ไปแล้วล่ะแต่แนะนำให้ลองไปเจ็บสักรอบก่อน แล้วถ้าจะผ่าน ก็ค่อยทำตามซึ่งอาจจะต้องใช้ดวง คือบอสตัวนี้บอสระระดับชั้นนี้มัน เก่งพอๆกันใน guild raid นะครับ ก็คือหลบ skill สุดยอด โจมตีหนัก คือการป้องกันน่ะพอๆกับใน guild raid อ่ะ การโจมตีเหมือนบอสในด่านปกติก็คือแรง แรงแล้วมั่วไม่รู้ skill อะไรตุ้มตายเลย เบรกไม่อยู่ วิธีผ่าน รอครับใจเย็นๆรอมันเกิด มันเกิดเลนไหน ทุ่มทั้งหมดไปในเลนนั้นทันทีครับ เรียกเพื่อนด้วยปล่อยตัวเอาให้ครบ เอาให้จบในวูบเดียวคือที่ผ่านมา เออไม่รู้ผมผ่าน ไอดีหัดเป็นไก่ผ่านมาได้ไงนะ คือไม่ได้รู้สึกว่าว่าว่ายากเลย แต่พอมา ไอ ดี หลักเนี่ย หลายรอบครับ คือมันแวบไปนู่นแวบไปนี่กว่าจะผ่าน และหลบ skill เก่งมากเลือดแทบไม่ลดเลย <laughs> จะร้องไห้เอา แต่พอมาคิดเออทุ่มไปทีเดียว ตุ้มจบ ก็ตาแรกก็ ลำยอมมันก่อนก็ได้ครับ ตาต่อมาเดี๋ยวก็จะสังเกตเห็นเองว่ามันจะโผล่เลนไหน พอถึงเวลาก็ ตุ้มเดียวไปเลย ถ้ามันหนี ก็ รอมันโผล่หรือปล่อยตัวลุยเลยก็ได้ คือต้องตุ้มเดียวให้เกลี้ยงอ่ะ ไม่งั้นก็จะเจ็บ ด้านหลังด่านหลังจากนี้ อ่าที่ว่า อันนี้มันด่านไหนวะ ช่วยจากลงเหรอ มันจะมีสองแบบใช่ไหม ช่วยจากลงเราเห็นชัดอยู่ อันนี้ช่วยจากกรงอันนี้ ก็คือเหมือนมี ผู้คุมอ่ะ มันถูกผู้คุมลากไปด้วยอ่ะ ที่เป็นตัวเล็กๆกันนะนะ แล้วถ้าฆ่าผู้คุมมันได้ก็จะช่วยได้ แต่ข้อ ข้อลำบากที่มันดูดูดูยากก็คือมัน ไม่รู้จะออกมาตอนไหน ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาตอนไหน บางทีมันก็สู้กันนานอ่ะ ยื้อกันนานเกิน อ่ะ สักรอบนึงสักสองรอบแล้วกัน สเต็ปของ ไอ ดี นี้เป็นแบบนี้นะครับ เราต้องเล่นให้ดูบ้างแล้วนะ บนอย่างเดียว อ่ะ ปล่อยสองตัว เปลี่ยนเลน เปลี่ยนทีม เอาเวแล้วกดไม่ติด สักครู่ครับ อืม <laughs> ยอมแล้ว ต้องกดเปลี่ยนทีมเองครับ มันจังหวะไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีกดอะไรเยอะกว่าเดิมอีก เนี่ยเนี่ยมันกดไม่ได้ เสียจังหวะเลย ผมก็สู้ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่มาบั๊กไปตอนนี้วะ ตอนเข้าเกมเราก็ไม่ได้ดูด้วย โอ้จะโชว์สเต็ป กดเปลี่ยนไม่ได้ทำไมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมรอแก้แล้วกัน ไม่ต้องแก้ก็ได้ครับ ก็ให้ดู แค่นี้แหละ โอ้เซ็งอ่ะ ทำไมมาเป็นปัญหาตอนนี้ล่ะครับ เซ็ง <laughs> เสียไปฟรีๆเลย ไม่เข้าใจ เออ ติดสักที เนี่ย ผมเซตเป็นตัว Z ครับ ตัวเปลี่ยนเปลี่ยนทีม คือถ้าผมต้องกดปล่อยเลนเรนเจอร์ตรงนี้ด้วย แล้วเลื่อนเมาส์ไปเนี่ย ระหว่างที่เมาส์เลื่อนไปผ่าน ตรงนี้จะเป็นสู้รบกันใช่ไหมตรงกลางๆ ผมจะมองไม่เห็นเมาส์ครับ <laughs> แล้วมันต้องควานหานานมากเลย กว่าจะไปถึง ผมก็เลยต้อง เซตปุ่มไว้ อีกปุ่มหนึ่งก็ปุ่มปั๊มแร่ คือแค่มีสมาธิกับตรงนี้พอแล้วที่เหลือก็ใช้ อะไรอะเอามือนิ้วกลางไว้อะ มันก็แตกต่างจาก เล่นบนมือบนมือถือนะ มือถือมันก็เห็นชัดดี มีต้องหลายนิ้ว อันนี้มันเหมือนมีแค่นิ้วเดียว อ่ะ อีกทีครับ สเต็ปเป็นประมาณนี้ โอ้ย <laughs> จะรอก็ได้ หรือปล่อยไปเลยก็ได้ครับ เปลี่ยนเลน เปลี่ยนแล้วก็ปล่อยตัวชนกับไอ้นี่ครับ ส่วนสุดท้ายก็เลนเพื่อน แล้วก็ชุดใหญ่ไปเลย แล้วเอาเลนเพื่อนให้อยู่ แล้ววนกลับมาเลนเลนอื่นบ้าง เนี่ยมีสองตัวไหนป่ะ แต่แรกจะขึ้นช้าทำใจด้วย เห็นป่ะ ขึ้นช้ามากเลยครับ ไม่แน่ใจว่าฆ่าศัตรูแล้วได้แร่เพิ่มหรือเปล่า แต่ขึ้นช้าเกินไป มันสู้อะไรไม่ได้เลยเห็นป่ะ กว่าจะขึ้นกว่าจะอะไรอะ ตกเศร้ากับชีวิตมากอะ คือต้องรอดวงดีอย่างอย่างเดียวอะที่ออก skill ใส่ให้เอ่อตายอย่างนั้นเออก็ได้อยู่ แต่ดูดิกว่าจะขึ้น สามตัวเลยเนี่ย ก็หวังอยู่นะ แต่ไม่ทันแล้วครับ สามตัวนะ เนี่ยเนี่ยค่าตัวที่มันผูกอยู่ด้วยได้ก็ ได้ซัลลี่มาต้องช่วยสิบตัว พอมาลงแล้วหัวร้อนไปละ <laughs> แร่มันขึ้นช้ามากอะค้างอีก ช้าไป คือจะจะต้องไปปรับทีมเพื่อลดแร่นี่ก็ ภารกิจยิ่งใหญ่เหลือเกิน เฮ้ย เออเพื่อนกลับมาแล้วนะครับ ก็เปิดดูเอาเอง และไอ้แอดเพื่อนก็ มันไม่ได้รีนะ มันแค่บั๊ก อ้าวทำไมอีกอ่ะ โอ้ย บ่นมันมากครับ แอปค้างโปรแกรมดับ สนุกเลยเข้าใหม่ ยาวๆ อ่ะ สเต็ปก็เท่าที่เห็นครับ คือไม่จำเป็นต้องใช้ตัว เล็กมาช่วยก็ได้ ใช้ตัวหนาๆไปก็ได้ แต่ ว่าคือต้องยื้อให้อยู่ จะให้เรนเจอร์เราตาย รักษาให้ได้นานที่สุด บางทีก็อยู่ที่ดวงด้วยครับ คือถ้าบางทีมัน skill มาแล้วตุ้มตายตั้งโดนอัดตายตั้งแต่ต้นเกมอะ แล้วดูแร่เด้งดิ ช้า ช้าขนาดนั้นนะ มัน สู้ไม่ได้ คือถ้ามีเลนไหนแบบพลาดไปแล้วต้องมาตั้งต้นใหม่อ่ะ ก็คือจบแล้วนะ แพ้แพ้แล้วนะ จะจะยื้อก็จะลองอะไรแต่ยาก คือต้องดวงอ่ะ หลายๆด่านก็ดวง อ่ะขนหมดแล้วนี่ ซื้อก็ได้ เล็กน้อย ไปดีหัดเป็นไก่เติมไปสามรอบอ่ะ <laughs> อ่ะ ดูสเต็ปอีกรอบครับ กดตรงกลางเลนก็ได้เหมือนกันนะ เออโอเค ปุ่มเปลี่ยนมาแล้ว เลือกเพื่อน อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกัน เลนกลางเข้ารูไปแล้วว่ะ ไม่ชอบเลย ว้า เนี่ยต้องยื้อให้อยู่ครับ แต่แร่เด้งช้าครับ ผมต้องสู้สามเลนนะครับ แล้วคุณให้ผมช้าขนาดเนี้ย แค่สองเลนก็ไม่น่าจะเบรกอยู่แล้ว แล้วเป็นป่ะพอเริ่มตายเราก็ต้องมารักษาใหม่อ่ะ ต้องมาอัพใหม่ขึ้นใหม่อะครับ อยู่ข้างล่างกันเพียบเลยว่ะ แต่อย่างว่าแล้วเราจะไปสู้ยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อมันช้าขนาดเนี้ย ปล่อยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ นี่แต่นั่งมองอ่ะมันช้าเกิน เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย แร่มันเด้งช้าเกินไป แต่ไม่มีตัวเร็วๆใช่ไหมเดี๋ยวอาจจะลองอีกแผนหนึ่งอ่ะ คือถ้าไม่เห็นตัวเร็วๆโผล่ก็ คือถ้าจะเอาหมดอย่างนี้เลยก็ไม่ไหวนะ คือแม่งแบบต้องครบทุกอย่างอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน อ่ะช่วงต้นเกมไม่ต้องรีบออกเลยอ่ะ อืม คือปล่อยเน้นๆไปเลยครับ เน้นถึกเลย อ่ะเลนเพื่อนก็อย่างนี้ก็ได้ ในเมื่อไม่มาไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ แล้วก็ปล่อยให้แน่นๆไปเลย โอเคเลนบนน่าจะอยู่แล้ว เลนล่างไปลึกจังเลย โอ้โห เลนกลางจะไม่อยู่แล้ว โหลด <laughs> โคตรช้า โอ้แล้วผมจะทำไงอ่ะ ช้า เนี่ยแล้วเลนล่างร่วงแล้วอ่ะ เลนบนก็ยังพอไหวอยู่ เลนล่างร่วงแล้ว เนี่ยแล้วขโมยตัวเราไปอีกอ่ะ โอ้โหชนะว่ะ เอาดิ คือก็อาจจะดีตรงที่ skill ถ้าจะใส่อะใส่ตัว ก็น่าจะมีกันทุกคนแล้วมั้ง ใครยังไม่มีก็เสือเสือขาวครับ ควรจะมี หรืออะไรที่มันตีหลายๆช่องอะ คือขอแค่ฆ่าไอ้ตัวนั้นได้อะ ตัวที่มันผูกมาไม่น่าจะเก่ง ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ ส่วนตัวอื่นอาจจะฆ่าไม่ได้ด้วยด้วยซ้ำก็คือได้แค่เบรกเกมเอาไว้ อ่ะ จัดอีก โอเคไหม อืม <sighs> ลุ้นถ้าไม่มีตัวเร็วๆก็แพ้ไปแล้วกัน ก็ถือว่าลองไป โอ้กว้าง กว้างก็ชอบนะ ไปข้างบนนะ ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องไปลึกๆก็ได้ครับ เนี่ยเนี่ยผูกมากันสองตัวเนี่ย คือเรามีตัวตีทั้งฉากไง เราไม่จำเป็นต้องดันไปสูงๆก็ได้ โอ้แต่เร่ง เร่งช้าเป่งเลย อยากร้องไห้ ช้าไป โอ้โห เออ มีตัวเร็วๆอยู่เหมือนกัน เด้งช้า แต่ก็ช่วยได้เยอะอยู่ อืม อันนี้เปลี่ยนอีกแนวแล้วกัน ก็คือแบงเลนก็ลุยๆไปก่อนเลย ไม่ต้องรอแร่เยอะละ อ่ะสี่ตัวไป แล้วเลนอื่นก็รอนิดนึงให้มันมาลึกๆก็ได้ โอ้ เด้งช้าจริงครับ ช้าสุดๆเลย เนี่ยทีนี้เราก็ไม่ต้องดันไปลึกก็ได้ครับ กดเรียกเพื่อนช้าไปหน่อย โอ้ยเซ็งว่ะ หนืดมาก <laughs> skill โดนข้างหลังด้วยว่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันช้า เนี่ยแล้วมันติดกันหลายๆเลนผมมองไม่ออก ไม่รู้ว่าเลนไหน โดนเบรกแล้วเลนไหนถึงไหน ไม่ไหวอะรอบนี้ แร่เด้งช้าไปครับ เห็นไปละก็ช้าจริงอะนั่งรอแบบ เอ๊ะทำไงวะ <laughs> นั่งรอจนแบบ เฮ้ย เอาไงวะ ช้าไปแล้ว จะให้ไปใส่เกียร์รถแรกก็มันไม่ใช่เรื่องนะครับ มันก็ตายง่ายดิ บางทีฆ่ามันตั้งแต่ต้นฐานได้ก็ก็ดีนะ เพราะหลายๆครั้งแบบเราเบรกเขาอยู่ตั้งแต่ต้นเลยไง โอ้ <laughs> เซ็งกับชีวิตจริงๆ เนี่ยเลนกลางร่วงแล้ว เลนแรกเราก็เหมือนเดิม เลนล่างก็ร่วงแล้ว โอ้โห สองเลนก็ไม่ทันแล้วล่ะครับ ช้าไปอ่ะ แล้วมันจะยื้อไงวะ ไม่เข้าใจวะ ไม่เข้าใจจริงๆนะ คือมันช้าแบบนี้เราจะยื้อยังไง มีตัวสตันได้ก็ดีนะ สโลว์ได้ก็ดีนะ แต่ไม่ แต่มันไม่มีโอกาสได้เรียกอะ เอามาเอามาอะ งอแงจังเลยเว้ย อ่ะ ปล่อยครบห้าเลย อ่ะ มะนาวอีกตัว อ่ะ ไป เอาไว้ครบ อันนี้เรียกเรียก ตัวเพื่อนนะ เลนบนเอาไว้ก่อน ตัววิ่งเร็วไม่น่าจะมาต้นต้นเกมนะ โอ้ <laughs> อ้าว ตายหมดแล้วครับ <laughs> อะไรวะ โอ้ ตายตาย ไงเนี่ย อยู่ที่ดวงด้วยไงไงครับ คือถ้า อยู่ดีตายหมดอย่างเงี้ย เห็นป่ะ โดน skill อะไรก็ไม่รู้ตายเลย แล้วผมจะสู้ยังไง ต้องตัวเทพขนาดไหน ไหวอยู่นะ ถ้าพอเบรกเกมได้ได้บ้างอะ เนี่ย เพราะข้างล่างเนี่ยอยากฆ่าอยู่แหละ แต่ ยิงเขาไม่ตายสักที ขโมยตัวไปแล้วก็เข้าฐาน เนี่ย สองตัวล่างได้ก็ผ่านแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ดวงครับว่า ขอให้ไอ้ตัวซารี่อ่ะมันมาไวๆ เพราะถ้ายิ่งนานเราก็ยิ่งเจ็บ อ่ะ อีกสัก ตาตาเดียวตาเดียว เปลืองแล้ว เนี่ยสเต็ปประมาณนี้ครับ ไปปรับเปลี่ยนเอา แนะนำได้แค่นี้แหละ ที่เหลือตัวใครตัวมัน คืออย่างที่คิดคือไม่ต้อง ไม่ต้องรีบไปลึกก็ได้อะ คือดันไปลึกก็บางทีก็ แล้วแต่ดวงอะ หลายๆครั้งดันไปก็ อยู่ดีก็ตาย โอ้ยถึงฐานแล้วว่ะ <laughs> กดผิดเลยเหรอ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะ ข้างบนน่าจะได้แล้ว โอ้ เลนนี้เกลี้ยงเลย ไหวปะวะ ยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลย โอ้ย ดันเร็วจริงๆ skill เราอัดไม่ได้เลยไงวะ อือหือ พอแล้ว แร่เด้งช้าไป เอาแค่นี้แล้วกัน คือแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วไง คือแค่มาจัดเลน ส่งแต่ละตัวรอ cooldown ก็ปวดหัวแล้ว นี่มาต้องมานั่งรอแร่เด้งอีก <laughs> ไม่ไหว และถ้าต้องหวังกับการอัปเกรด เกิดถ้าอย่างนั้นก็ต้องเลเวลสูงๆ ซึ่งแล้วเลเวลต่ำๆล่ะ ก็ ไม่ต้องผ่านเลยใช่ไหม อืม ที่เหลือก็ดวงครับ หลายๆด่านก็เห็นอยู่ดีก็ผ่าน คือลงลงไปเถอะเดี๋ยวก็ต้องผ่านสักตา มันก็คงอาจจะมีระบบอะไรแบบลงครบห้ารอบแล้วง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เซเว่นไนท์ก็มี อ่ะพอแค่นี้แล้วกันครับ ช่วยได้แค่นี้ ที่เหลือพยายามกันเอง สนุกอยู่อยู่แหละ ถ้า ถ้าเลือกได้นะ ขอเป็น อย่าอย่าโกงเกิน ไม่รู้ skill อะไร ตุ้มเดียวตายเนี่ย ขโมยตัวก็ ไม่ค่อยชอบแล้วล่ะ แล้วก็แร่เด้งให้มันไวหน่อย คือจะต้องมา อือหือ แค่เลือกตัวที่มันแบบเหมาะ ที่พอจะช่วยทีมได้ก็ ก็ยากแล้ว คือเรนเจอร์คุณไม่ได้มีเป็นร้อยๆตัวที่แบบจะ ตัวนี้ใช้แร่เยอะไปแต่เก่ง มีตัวหนึ่งใช้แร่น้อยกว่า แต่ก็จะกากลง เออ ถ้ามีขนาดนั้นก็ไม่มีปัญหา จะปรับอะไรได้มากมาย แต่นี่มีกี่ตัวเอง แล้วต้องเปลี่ยน แล้วบังคับ ต้องสองทีมอีกมั้งเนี่ย มะนาวแร่เยอะไปใช้อย่างอื่นแทน ใช้อะไร มาลิแพงกว่าเดิมอีกเนี่ย ก็ไม่ไหวไง ไดโนเสาร์ที่มีไว้ เดินช้าก็ยังได้อยู่ได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะอย่างเมื่อกี้ตัวธนูมันก็ช้าทำให้หลายๆรอบ คือตัวอื่นวิ่งลงรูไปไปไปเรียบร้อยแล้วอะก็ตัวธนูยังค้างอยู่ ทำให้ไม่โดนตัวแหลมๆวิ่งออกมา อ่ะ พอแล้ว สนุกนะครับ แต่ก็ หงุดหงิดอะแร่เด้งช้า <laughs> คือที่ควรจะจะปรับนะ ไอ้ตัววิ่งไวไม่ต้องไวขนาดนี้ ไวเกินไป ให้โอกาสกูได้คิดบ้าง คือแต่ละเลนเดินให้ช้ากว่านี้หน่อย ทั้งเรนเจอร์ฝั่งเราด้วย เกาแร่เด้งให้ไวขึ้น คือก็อยากบริหารการเปลี่ยนทีมเนี่ย คือถ้าไปเร่งขนาดนั้นนะยากกว่าที่คนแบบจะคิดทัน แล้วแต่ละเลนมันติดติดกันนะ คุณเล่นเดี๋ยวเขาคงเจอแหละว่ามันเปลี่ยนเลนบางทีก็ยาก แต่กดกลางๆเลนได้นะ แล้วก็เลื่อนมาที่ฐานฝ่ายอีกฝั่งได้ ทีแรกคิดว่าต้องกดแต่ตรงปุ่มนั่นน่ะ ปุ่มปุ่มจุดเกิดซะอีก ก็ถ้าไม่ต้องก็เลื่อนมาข้างหน้าได้โอเค ร้อนก็ร้อน หัวก็ร้อน วันนี้คงไม่เล่นอย่างอื่นแล้วล่ะ โอ้โห มันเปลืองสมองโทษเลย พอแล้ว โอ้ย แพ้ก็รวดเลยเว้ยกิวที่แรกจะรับคนเก่งๆก็ไม่ต้องแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะตีกันไหวอยู่ แค่เขาไม่ว่างตี พอแค่นี้ดีกว่าแล้วกันครับ พอแค่นี้แล้วกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ